ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ ตอนนี้ Cardano มีนวัตกรรมตัวใหม่ที่จะเกิดขึ้นคือร้านค้านะครับบน DApp ของ Cardano นะครับเขาก็ได้มีการเขียนภาษา Plutus ก็คือเขียนลงแอปนั่นแหละ เป็นภาษาของ Cardano ในเครือข่ายของ Cardano เองเลย บทความนี้ได้ตีพิมพ์ขึ้นนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ผมว่าไอ้ DApp ตัวนี้นะครับ เตรียมจะใช้ในงาน Cardano Summit นะครับ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้แหละ นั้น Cardano ก็เตรียมตัวแล้วนะครับ ที่จะมีการโปรโมทนะครับ โดยเฉพาะ DApp ที่เป็นของตัวเอง ฉะนั้นไอ้ DApp ตัวนี้นะครับ หรือ dApp Store เนี่ย ก็บริษัทที่เป็นคนพัฒนาเนี่ย คือ ไอ โอ เอช เค นะครับ หรือ ไอ โอ เอช จี ด้วยนะครับ ซึ่งรับผิดชอบด้านการวิจัยโปรโตคอล Cardano ก็ได้พูดถึงว่าในไม่ช้านี้ Cardano จะมีแอปพลิเคชันที่สามารถเป็นร้านค้าของตัวเองได้แล้วนะครับ แล้วก็เขียนโดยภาษา Plutus เองที่ Cardano เป็นคนคิดค้น ฉะนั้นราคาของ Cardano มาแน่นอนนะครับ ถ้าตัวนี้มีการใช้ในงาน Cardano Summit นะครับ ก็จะทำให้ Cardano เนี่ยมีแรงซื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะมีกระแสเงินสดและคนมั่นใจใน ADA มากขึ้น ใน blog post ของ ไอ โอ เอช เค นะครับ ที่เผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยา โดยนายชูริติ แอปเพีย นะครับ หัวหน้าฝ่ายผลิตภัณฑ์ของ Smart Contract ของ ไอ โอ เอช เค ได้เริ่มต้นกล่าวว่า การจัดการปัญหาด้านการค้นพบและการประกันคุณภาพและกุญแจสำคัญเนี่ยต่อการเติบโตระบบนิเวศช่วงเริ่มต้น ตรงนี้นะครับทาง ชูริติ แอปเพีย เนี่ยเขาต้องการเน้นย้ำนะว่าระบบของ Cardano เนี่ยกำลังที่จะพัฒนานะครับ ฉะนั้นกุญแจเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของ Smart Contract นั่นแหละ และก็เรื่องของ Plutus ที่จะสร้างแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ที่จะเป็นก้าวแรกและก้าวใหม่ของ Cardano ฉะนั้นภาษาที่ Cardano ใช้คือ Plutus นะครับ ภาษาที่เขียนขึ้นเองต่างจากฝั่งของ Ethereum นะครับ ที่มีการเขียนโค้ดอีกภาษาหนึ่ง Cardano มีการเขียนภาษาขึ้นเองนะครับ แล้วก็ทำวางรากฐานระบบอะไรของตัวเองมาใหม่หมดนะครับ จนทำให้ Cardano เนี่ยก็มีแนวทางเป็นของตัวเองนะครับ ในการทำการตลาด และข้อจำกัดต่างๆอีกหน่อยเรื่องของอ่า นวัตกรรมที่เกิดจากแอปพลิเคชัน นวัตกรรมที่เกิดจากระบบนิเวศนะครับ ถ้า Cardano เนี่ยสามารถที่จะทำและคิดและแหวกแนวได้ รับรองนะครับว่า Cardano ไปได้ไกลแน่นอน ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ ทาง Cardano Summit ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยา ทางทีม ไอ โอ เอช เค นะครับ จะแนะนำโปรแกรมการรับรองเพื่อประเมินแอปพลิเคชันที่พัฒนาบน Cardano และแสดงตัวอย่างต้นแบบของ Plutus App Store ด้วยนะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งก็คือ ก็เขาต้องการที่จะโปรโมทนะครับ ที่จะให้เห็นว่านักพัฒนาเนี่ยจะเอาไปใช้อย่างไร และสามารถอัปโหลด DApp ที่ทำงานบน Cardano และทำให้ผู้อื่นใช้งานของ Cardano ได้ง่ายขึ้น Appier นะครับ กล่าวว่า Plutus เนี่ย App Store เนี่ยมีจุดมุ่งหมายเพื่อแก้ไขปัญหา สอง ประการนะครับ ประการแรกคือว่า DApp เนี่ยในข้อแรกนะครับ จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับ ในการค้นหานะ ไอสินค้านะครับที่เราต้องการนะครับ คือทุกอย่างเนี่ยมันจะไปโหลดอยู่ DApp เลยนะครับ และ DApp เนี่ยมันไม่ต้องใช้เวลาในการหาเหมือนที่เราโพสต์ในโซเชียล เหมือนที่เราเล่าแบบปากต่อปากนะครับ ว่าสินค้าเนี่ยมันดียังไงนะครับ หรือวิธีการที่เรียกว่าแบบออร์แกนิกเนี่ยนะครับ ฉะนั้นการค้นพบเนี่ยนะครับ มันจะง่ายขึ้นนะครับ มันจะช่วยโปรโมทให้เราเนี่ยเห็นสิ่งที่เราต้องการได้ดีขึ้น นั่นแหละนะครับ ถึงเป็น DApp โอเคครับ เรามาต่อนะเรื่องของ DApp นะครับ ตัวเนี้ย คือมันมันจะสามารถมาปรากฏนะครับ อยู่ในบนเว็บเบราว์เซอร์ได้อย่างอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยต้องการหาอะไรนะครับ ฉะนั้นไอตัว DApp เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ เอ ไอ เนี่ย ผมก็ยังไม่เห็นภาพรวมนะของ DApp ต้องรอ Cardano Summit ตัวนี้ก่อนนะครับ แต่น่าจะทำงานอยู่บนเว็บเบราว์เซอร์ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่หาความต้องการในการซื้อผลิตภัณฑ์ ซื้อสินค้า หรือความต้องการในการค้นหาโดยที่ผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ก็คือตัวแอปนะครับ ตัวเครือข่ายของ Cardano เนี่ยเขาจะทำงานบนเว็บเบราว์เซอร์เพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึงแอปของเขาโดยใช้ตัวผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยง่ายขึ้นนะครับ งั้นพอเวลาคนเข้าไปก็ไม่ต้องไปไปโหลดนะครับแอปพลิเคชันต่างหากนะครับ นั้นไอตัวเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมันก็จะสามารถช่วยให้คนเข้าถึงการบริการมากขึ้น เราก็ดูจากที่อ่า Appier นะครับเขาได้อธิบายนะครับ อีกคุณสมบัติหนึ่งที่ทาง dApp Store ของ Cardano เนี่ยจะเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหานะครับ ก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัยเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นหลายระดับนะครับ แล้วก็หลายชั้นด้วย และการที่จะเข้าไปสู่ ไอ ดี ของแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีข้อพิสูจน์นะครับต่างๆเนี่ยทดสอบว่าเอ้ยไอสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ robot จริงๆนะนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยเอ่อมัน robot อ่ะมันฉลาดขึ้นนะครับ พอเวลามันเข้าไปในตัวของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ หรือระบบความปลอดภัยต่างๆ บางทีมันใช้คนอื่นหรือใช้ robot ได้นะครับ แต่ทางชาวฮอว์กินสันเขาบอกแล้วว่าเขาจะแบ่งนะครับ เรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ ที่จะเข้าไปนะครับ จะพยายามรักษาความปลอดภัยด้วยข้อมูลส่วนตัวนะครับ ถึงคนนั้นจะสามารถเข้าไปได้ แล้วก็มีอีก blog post หนึ่งนะครับ อยู่ใน Twitter Appier เนี่ยเขาก็ได้กล่าวว่าในระยะยาวของ Input Output ฮ่องกงบริษัทที่เขาดูแลอยู่เนี่ย เขาต้องการเห็นเครื่องมือที่ผู้ใช้เนี่ยออกแบบการปรับใช้เครื่องมือเหล่านั้นในร้านค้าและวิวัฒนาการนะครับของ Plutus dApp Store เนี่ยเพื่อร่วมคุณสมบัติใหม่ๆ เช่นการเพิ่มคะแนน บทวิจารณ์ และกระทั่งการผสมผสาน อาทาร่านะครับ Prims คือว่ามันจะมีการมีระบบแชทนะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่จะไปตอบให้แบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ ว่าต้องการบริการอะไรนะครับ หรือว่าต้องการอะไรในร้านค้านะครับ เพื่อจะอำนวยความสะดวกและวิธีลัดให้นะครับ ผมก็คงคิดว่าสิ่งที่ Appier ได้นำเสนอเนี่ยเขาก็พยายามที่จะให้เห็นนะครับ เรื่องของ feedback ของตัว dApp Store ของเขาอะนะว่า dApp Store ของเขาเนี่ยมันจะพัฒนาตลอดนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ดีหรือมันจะดียังไงนะครับทางนั้นฉะนั้นตัว dApp เนี่ยเขาเนี่ยหมายมั่นปั้นมือแล้วว่าเขาจะพัฒนามันต่อไปเรื่อยๆ จากคอมเมนต์ของลูกค้านั่นแหละนะครับ ที่เข้ามาใช้ในบริการของ dApp Store ตัวนี้นะครับงั้นเขาก็ตัดสินใจที่จะต้องเอาคอมเมนต์เหล่านั้นนะครับ มาใช้รวมถึงมีระบบแชทนะครับ ที่ตอบอย่างทันทีทันควันด้วยนะครับ ใน dApp เนี่ยของเขาเนี่ยในร้านค้านะครับ เพื่อจะทำให้ลูกค้าได้รับอำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้น เพราะว่าในตัวแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ใน dApp พวกนี้มันยังไม่มีระบบอย่างเงี้ยนะนะครับ เพราะว่าทาง Cardano ก็คิดไอ้ dApp เนี่ยมานะครับ แล้วก็น่าจะมีการพัฒนาปรับปรุงมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็ ในงาน Summit ของ Cardano ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เราเห็นอยู่เนี้ยนะครับ ก็จะเป็นบทบาทอย่างหนึ่งที่สำคัญที่จะเราจะเห็นสินค้าร้านค้าจำนวนมากที่จะมาโผล่บน dApp Store ตัวนี้นะครับ ที่เป็นภาษา Plutus ของ Cardano นั้นเราก็ต้องนั่งลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าใครที่เก็งกำไรใน Cardano เนี่ย Cardano เนี่ยอาจจะมีการปรับ แนวต้านมาที่ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย บาทเลยก็เป็นไปได้นะครับ ในช่วงที่มีการโปรโมทครั้งใหญ่ในงานเนี้ย นักลงทุนน่าจะมีการเก็งกำไรเข้ามาเก็งกำไรบ้างพอสมควรแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดจะถามว่าขึ้นเกินร้อยหรือเปล่านะ ผมก็ต้องวัดดวงกันเอานะว่าชาวฮอว์กินสันเนี่ยเขาจะ present นะครับออกมาได้ดีขนาดไหน แล้วให้นักลงทุนมั่นใจในแพลตฟอร์ม Cardano มากขนาดไหนในตอนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องไปวัดดวงกันว่า DApp เนี่ยจะทำให้ partner ต่างๆ ร้านค้าต่างๆ สินค้าต่างๆ เข้ามาบน DApp ของ Cardano ได้มากน้อยขนาดไหน ฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มาให้พวกท่านเดากันว่า Cardano หรือ ADA นะครับ ในช่วง ช่วงงานนะครับ Cardano Summit ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ADA นะครับ ราคาจะขึ้นเกิน แปดสิบห้า บาทหรือไม่นะครับ ถ้าเกินกด หนึ่ง นะครับ ถ้าไม่ถึงกด สอง นะครับ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีทั้งหมด สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เข้ามาได้เลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ท่านสามารถเข้าไปคุยกับบรรดาเพื่อนๆได้นะครับ เพื่อจะทำให้มีความรู้ความเข้าใจในการลงทุนมากขึ้น ฝากท่านผู้ชมนะครับที่จะ ติดตามด้วยกันนะครับ เราก็มีหลายช่องทางนะครับที่ จะติดตามด้วยกันนะครับ แนะนำให้ทักมาที่เพจนะครับ แล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ได้รับ การติดตามชมด้วยกันสำหรับวันนี้ผมหวังว่า ADA Coin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน สำหรับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ